กำลังดูอยู่ค่ะ4กระสอบนะคะ ตรงนี้4กระสอบค่ะ นี่แรงงานของตา ให้ดูค่ะงานตะปานะคะ ก็ให้ดูค่ะให้ดูนะคะว่าวันๆตาแกทำอะไร5กระสอบอะไรประมาณนี้นะคะ วันๆก็30กระสอบค่ะที่เรา เอาไปสีนะคะ มาถึงบ้านเขาแล้วค่ะตะปาก็กำลังเอาข้าวนะคะ ตะปากำลังเอาข้าวค่ะ กำลังดูอยู่ค่ะ4กระสอบนะคะ ตรงนี้4กระสอบค่ะ นี่แรงงานของตา นี่แรงงานของเราค่ะ งานของเรานะคะ ถึงเวลาก็ต้องมาเอาค่ะ ถ้าเขาโทรนะคะ ต้องมาเอาค่ะ ถ้าไม่มาเอาเราก็เสียลูกค้านะคะ เราก็เสียลูกค้าค่ะ บริเวณบ้านลูกค้าค่ะ บริเวณบ้านลูกค้าเนาะ ไม่รู้จะเอาไปสีกี่กระสอบ5กระสอบอะไรประมาณนี้นะคะ วันๆก็30กระสอบค่ะที่เรา เอาไปสีนะคะ ให้ดูค่ะงานตะปานะคะ บริเวณบ้านลูกค้าค่ะ บริเวณบ้านลูกค้าเนาะ ไม่รู้จะเอาไปสีกี่กระสอบ นี่แหละงานของเราค่ะ งานของเรานะคะ ถึงเวลาก็ต้องมาเอาค่ะ นี่แหละงานของเราค่ะงานของเรานะคะถึงเวลาก็ต้องมาเอาค่ะ ให้ดูค่ะงานตะปานะคะ ให้ดูค่ะงานตะปานะคะถ้าเขาโทรนะคะต้องมาเอาค่ะ ถ้าไม่มาเอาเราก็เสียลูกค้านะคะเราก็เสียลูกค้าค่ะ บริเวณบ้านลูกค้าค่ะ บริเวณบ้านลูกค้าเนาะ ไม่รู้จะเอาไปสีกี่กระสอบ ถ้ายายไม่อยู่แกก็มาคนเดียวค่ะยายก็อยู่ในบ้านนะคะยายช่วยแกอะไรแกไม่ไหวค่ะตรงนี้3กระสอบตรงนี้5บริเวณบ้านลูกค้าค่ะ บริเวณบ้านลูกค้าเนาะ ไม่รู้จะเอาไปสีกี่กระสอบถ้าเขาโทรนะคะต้องมาเอาค่ะ ถ้าไม่มาเอาเราก็เสียลูกค้านะคะเราก็เสียลูกค้าค่ะ นี่แหละงานของเราค่ะงานของเรานะคะถึงเวลาก็ต้องมาเอาค่ะ เขาเลี้ยงไก่ค่ะเขาเลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงไก่ไปถุนยุ่งเขาค่ะ ไปถุนยุ่งเขาเนาะถ้าเขาโทรนะคะต้องมาเอาค่ะ ถ้าไม่มาเอาเราก็เสียลูกค้านะคะเราก็เสียลูกค้าค่ะ 5กระสอบค่ะ5กระสอบ5กระสอบอะไรประมาณนี้นะคะ วันๆก็30กระสอบค่ะที่เราเอาไปสีนะคะ มาถึงบ้านเขาแล้วค่ะตะปาก็กำลังเอาข้าวนะคะ ตะปากำลังเอาข้าวค่ะ5กระสอบค่ะ5กระสอบ นี่แหละงานของเราค่ะงานของเรานะคะถึงเวลาก็ต้องมาเอาค่ะ ก็ให้ดูค่ะให้ดูนะคะว่าวันๆตาแกทำอะไร นี่แหละงานของเราค่ะงานของเรานะคะถึงเวลาก็ต้องมาเอาค่ะ กระสอบอะไรประมาณนี้นะคะ วันๆก็30กระสอบค่ะที่เราเอาไปสีนะคะ กำลังดูอยู่ค่ะ4กระสอบนะคะตรงนี้4กระสอบค่ะ นี่แหละงานของตา5กระสอบค่ะ5กระสอบ มาถึงบ้านเขาแล้วค่ะตะปาก็กำลังเอาข้าวนะคะ ตะปากำลังเอาข้าวค่ะ บริเวณบ้านลูกค้าค่ะ บริเวณบ้านลูกค้าเนาะ ไม่รู้จะเอาไปสีกี่กระสอบ ถ้ายายไม่อยู่แกก็มาคนเดียวค่ะ ยายก็อยู่ในบ้านนะคะ ยายช่วยแกอะไรแกไม่ไหวค่ะ ตรงนี้3กระสอบ ตรงนี้5ถ้าเขาโทรนะคะ ต้องมาเอาค่ะ ถ้าไม่มาเอาเราก็เสียลูกค้านะคะ เราก็เสียลูกค้าค่ะ